สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสงคราม Robotaxi ที่กำลังร้อนแรงเลยนะคะ คือคำถามใหญ่ที่หลายคนจับตาดูอยู่ตอนนี้เลยก็คือ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะระหว่าง Tesla กับ Uber นะคะ
ครับผม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะครับ เพราะสองเจ้านี้กลยุทธ์ต่างกันชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ Tesla นี่มาแนวลุยเดี่ยว พัฒนาเองหมดเลยกำลังจะมี Cybercab ออกมาด้วย ส่วน Uber ก็มีทางของเขา
ครับ ความต่างหลักๆ ก็คือ Tesla เนี่ยเขาเลือกทางที่แบบว่าสร้างทุกอย่างเองตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ทั้งรถทั้งซอฟต์แวร์ ในขณะที่ Uber เนี่ยเขาเน้นเป็นแพลตฟอร์มเปิดมากกว่า คือไปจับมือกับคนอื่นสร้างเครือข่ายพันธมิตรเอา
งั้นเรามาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดกันหน่อยไหมคะ อย่าง Tesla นี่เห็นว่ากำลังจะเปิดตัว Robotaxi แล้ว
ใช่ครับ ที่ออสตินเท็กซัสวันที่ 22 มิถุนายนนี้เลย
โอ้โห เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ แต่เริ่มต้นก็อาจจะยังมีรถไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ยังต้องมีคนคอยควบคุมจากระยะไกลอยู่
อ๋อค่ะ แต่ก็น่าจะทำให้ทาง Uber หนาวหนาวร้อนร้อนๆบ้างเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ แต่ Uber เองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ล่าสุดเขาก็เพิ่งประกาศจับมือกับ Wayve
Wayve บริษัทจากอังกฤษใช่ไหมคะ
ครับผม เป็นบริษัท AI สำหรับรถยนต์ไร้คนขับ เขาจะไปทดสอบรถ Level 4 ที่ลอนดอนกันปี 2026
Level 4 นี่ก็คือบอกว่าขับเคลื่อนตัวเองได้เต็มที่เลยในเงื่อนไขที่กำหนด ไม่ต้องมีคนมายุ่งเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห แล้วได้รับการสนับสนุนจากทางการอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ Uber เขาก็มีดีลกับ Waymo ของ Google อยู่แล้วนี่คะ ที่ออสติน
ครับผม อันนั้นก็เป็นอีกความร่วมมือที่สำคัญมาก
แล้วผลตอบรับดีมากด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินข้อมูลว่ารถ Waymo ที่วิ่งบนแพลตฟอร์ม Uber เนี่ยโดยเฉลี่ยมีงานยุ่งกว่าคนขับที่เป็นมนุษย์ในออสตินถึง 99%เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ข้อมูลเป็นแบบนั้นเลย อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็น
เป็นข้อดีที่เปลี่ยนเกมของ Uber เลยหรือเปล่าฮะ
ก็เป็นไปได้สูงมากครับ เพราะเขาสามารถดึงเทคโนโลยีของผู้นำตลาดอย่าง Waymo มาใช้ได้เลยไงครับ อืมแม่อูเสือไม่เราพัฒนาเองเหมือนเทสลา
ถูกต้องครับ คือ Uber เขาประกาศความร่วมมือด้านรถยนต์ไร้คนขับหรือ AV เนี่ยไปแล้วถึง 5 รายเลยนะครับ ทั้งในสหรัฐ ยุโรป ตะวันออกกลาง ก็ยิ่งชัดเจนว่าเป้าหมายเขาคือเป็นแพลตฟอร์มกลางจริง ๆ ที่รองรับได้หลายเทคโนโลยี
เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าพูดถึงตัว Uber เอง ผลประกอบการเขาก็ดูดีมากเลยนะคะ ไตรมาส1ปี 2025 ที่ผ่านมา
ครับ แข็งแกร่งทีเดียว
รายได้ก็โต Adjusted EBITDA ก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยตั้ง 1.9 พันล้านดอลลาร์
ครับผม กระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ก็บวกเยอะด้วย 2.3 พันล้าน
ค่ะ ฐานผู้ใช้ก็ 170 ล้านคนต่อเดือน ไม่แปลกใจที่นักลงทุนอย่างบิล แอคแมนจะมองเป็นว่าโอกาสโตสูงจริง ๆ
ใช่ครับ และเขาก็ไม่ได้หยุดแค่ธุรกิจเรียกรถนะครับ ยังขยายไปตลาดใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ได้หนาแน่นมาก ที่เรียกว่า sparser markets ซึ่งตลาดกลุ่มนี้คิดเป็น 20%ของการเดินทางทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็โตเร็วกว่าตลาดหลักด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอคะ นอกจากนั้นยังมีเรื่อง Uber Eats ด้วยใช่ไหมคะ ที่ไม่ได้ส่งแค่อาหารแล้ว
ครับ ก็ไปร่วมมือกับร้านค้าปลีกอย่าง Five Below ส่งสินค้าอื่นๆด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องที่เขาศึกษาการใช้ stable coins อีก
Stable coins สกุลเงินดิจิทัล
ครับ ประเภทที่มูลค่าค่อนข้างคงที่หน่อย เพื่อจะลดต้นทุนเวลาโอนเงินข้ามประเทศอะไรพวกนี้นะครับ
โห ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ โอกาสเติบโตเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมีอีกด้าน มีความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องดูควบคู่กันไปเสมอ
ที่เขาเรียกว่าความเสี่ยงที่ต้องจับตาให้ดี เพราะอาจเป็นทั้งโอกาสและกับดักได้เลย
ใช่ครับ ความเสี่ยงก็มีหลายอย่างเลย อย่างแรกก็เรื่องมูลค่าหุ้น ที่บางคนก็ว่าอาจจะสูงไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็ความผันผวนของเศรษฐกิจโดยรวม หรือเรื่องกฎระเบียบต่างๆ โดยเฉพาะประเด็นฮิตเรื่อง Gig Worker นะครับ
อ๋อ เรื่องสถานะคนทำงานอิสระ ว่าจะเป็นพนักงานประจำไหม อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ กระทบต้นทุนแน่ๆถ้ากฎหมายเปลี่ยน
ใช่ครับ กระทบโดยตรงเลย แล้วก็ยังมีการแข่งขันที่รุนแรงทั้งจาก Tesla เอง จาก Lyft หรือรายอื่น ๆ อีก รวมทั้งความท้าทายเวลาไปบุกตลาดใหม่ ๆ ที่อาจจะมีเงื่อนไขต่างออกไป
แล้ว Uber เขามีวิธีจัดการความเสี่ยงพวกนี้ยังไงบ้างคะ พอจะทราบไหม
เขาก็พยายามหลายทางนะครับ อย่างใช้เทคโนโลยีมาช่วยคุมต้นทุนประกันภัย หรือการพยายามผลักดันนโยบายอย่างเรื่อง tort reform ที่พยายามจะปฏิรูปเรื่องการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในบางพื้นที่ เพื่อจำกัดความเสียหาย ซึ่งก็จะช่วยคุมต้นทุนได้ดีขึ้นครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ก็สรุปได้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันน่าติดตามจริง ๆ นะคะ ระหว่าง Tesla ที่ทำทุกอย่างเองหมดเลย กับ Uber ที่ใช้กลยุทธ์แพลตฟอร์ม เปิดกว้างจับมือพันธมิตร ซึ่งแต่ละทางก็มีทั้งโอกาส แล้วก็มีความท้าทายรออยู่
ครับผมคำถามสำคัญที่อาจจะต้องฝากไว้ให้คิดกันต่อก็คือ แล้วในระยะยาวล่ะ โมเดลธุรกิจแบบไหนมันจะ work กว่ากัน การคุมทุกอย่างเบ็ดเสร็จแบบ Tesla หรือการเป็นแพลตฟอร์มเปิดแบบ Uber แล้วปัจจัยอะไรกันแน่ ที่จะเป็นตัวชี้ขาดในสนามแข่ง Robotaxi ที่เดิมพันสูงขนาดนี้ ก็น่าคิดนะครับ